เมื่อวันพฤหัสบดีที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นาวาเอก ธเนตร อนามธวัช รองผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง เป็นผู้แทนผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง เป็นประธานในพิธีต้อนรับและเปิดหลักสูตรทหารใหม่ หน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง ที่สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สามร้อยสิบเก้า นาย ณ ลานอเนกประสงค์ หน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี โดยมีคณะผู้บังคับบัญชาของหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง ร่วมให้การต้อนรับ ทั้งนี้ ทหารใหม่ทุกนายเปรียบเสมือนน้องเล็กสุดท้อง ที่ได้เข้ามาสู่รั้วหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง และเพื่อให้น้องทหารใหม่ทุกนาย มีความภาคภูมิใจ ที่จะมาทำหน้าที่เป็นรั้วของชาติ ในการปฏิบัติหน้าที่ กับหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง ซึ่งทหารใหม่ทุกนาย จะได้รับการฝึกอบรม เพิ่มเติมความรู้ทักษะต่างๆ สามารถปฏิบัติหน้าที่เป็นทหารต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง ซึ่งภายหลังจากฝึกเสร็จสิ้น จะมีการแยกย้ายไปปฏิบัติหน้าที่ เพื่อรับใช้ชาติกับหน่วยขึ้นตรงของหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง ในภารกิจที่สำคัญต่างๆ ต่อไป